สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เจอกับไออีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะไอก็มาสุ่มกาชากันนะก็อยู่ในบ้านนะเอาโอเค กาชานะ เอาเป็นนี่ ด้วยกันนะกลุ่มน้อยนะคะแค่พันหกเองนะคะ เอา เออเอาได้สมมติว่าอันนี้นะหนึ่ง สอง สาม เอาอันที่ไม่ได้หนักได้นะคะสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สุ่มแค่รอบเดียวนะ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะคะนี้นะคะ เราส่วนตัวเองเอาเฮีย นะคะสองพันห้านะ ก็อาจจะมีอ่ะโอเคมีเหลือหกร้อยใช่ไหม เราก็จะใช้หกร้อยให้คุ้ม ค่านะ เอาอันไหนดี เอาผมเหลือหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หนึ่ง สอง สาม โอเค หมุนนะ ดูพอไหม ไม่ได้ของอัปปีว่ะถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้ก็กี่โมงเนี่ยหนึ่งทุ่มแล้วนะ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เราก็กดไปเยอะๆเลย ดูเลยไหนดีนะ จดจนมือหัก มือหงิกมืองอ ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้เอาเฟซเข้า โอเค นี่แหละมันก็จะได้ของตกแต่งเครื่องแต่งกายได้อย่างเดียวนะ ตังพอไหม เราพอด้วยนะคะ โอ้ย แม่งกระชากหัวหวยเลย นะคะ นะคะ แล้วก็งบจนมากเลยนะ น่ารักอะ สองร้อยนะ อ้าว คุณต้องการเพชรอีกสี่สิบเม็ดใช่หรือไม่นะคะ ฮ่าตังหมดนะคะก็คือว่าอะไรที่ไอ้อยาก จะเติมแขนนะคะ ก็ไม่ได้เติมนะก็คือตังหมดนะ ไปกับฟุกุชิหมดแล้วนะคะ มา ก็หมดแล้วนะคะตัง หมดนะเรามาดูอะไรที่ไอ้ได้กันนะคะ อ่าแป๊บนึงรอโหลดก่อนนะคะเน็ต โอเค โอ เคค่ะสามนาทีแล้ว โอเคนะคะ ดูแลต้นมากนะคะเราต้องรีบแล้วนะ ของก็จะไม่ใส่เยอะนะก็ไม่ไม่ชอบใส่อะไรเวอะวะเออ นี่นะคะแค่นี้ก็หล่อแล้วนะเดี๋ยวใส่โอเค ปะ อีกสามนาทีนะ ก็ ดูเพื่อนกันว่าไข่ออนบ้างนะคะ ก็ ไม่มีไข่ออนเลยนะ ดีงามพระรามแปด เนาะ ไทอารี่นะคะ นะคะโอเคอันนี้นะคะเราหาเองนะเราจะมา ทีละข้อนะคะโพสต์สามนะคะท้าจากกูท้าเอง ชื่อหนึ่งค่ะชื่ออะไรไอนะคะอายุหนึ่งบวกสูงหนึ่งร้อยน้ำหนักจุดจุดจุด ห้านะคะวดบเกิดยี่สิบสองจุดสองนะคะชอบสีอะไรเขียวฟ้าขาวดำ มีแฟนมาแล้วกี่คนนับไม่ถ้วนนะคะเบอร์อะไรก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะศูนย์หกสามหกสี่ เยอะไหมไม่นะสนุกออกทักใครพี่เบียร์ปุณวินนะคะ มาข้อสองนะ อีเด็กเปรตสแปมเฟซกูอีดอก โพสต์หนึ่งนะคะเบื่อนะคะคุณมาดูเบนกันเลยนะคะ เบื่อคนเราอย่างกูอ๋อเข้าใจแล้วก็แล้วบอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็วันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ